สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือผมได้ไปเจอบทความหนึ่งมาครับของลุคเอ็ดเวิร์ดนักข่าวสายนิวคาสเซิลของเทเลกราฟซึ่งเขาได้เขียนถึงเรื่องราว 16 เดือนที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างอเล็กซานเดอร์ อิซักกับนิวคาสเซิลโดยที่ไอ้บทความเนี่ยครับถ้าเราจะอ่านได้อะมันจะต้องเสียเงินสมัครสมาชิกก่อน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่คนหรอกครับที่จะยอมเสียเงินสมัครสมาชิกของเทเลกราฟซึ่งผมหมายถึงคนไทยอย่างพวกเรานะครับไม่ได้หมายถึงคนต่างชาติคนอังกฤษอะไรแบบนี้เนาะซึ่งพอผมอ่านจบแล้วเนี่ยครับผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี มันเป็นเรื่องราวที่ตัวของลุคเอ็ดเวิร์ดเนี่ยครับเขาได้เขียนเจาะลึกถึงมหากาพย์ที่มันได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงจบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 แล้ว ผมก็เลยคิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจกันเหมือนกัน ก็เลยเอามาเรียบเรียงเอามาแปลเอามาสรุปให้ฟังกันครับ และพอฟังจบคลิปเนี่ยครับทุกคนจะรู้ถึงเหตุผลเลยว่าทำไมนิวคาสเซิลถึงตัดสินใจขายกองหน้าทีมชาติสวีเดนคนนี้ด้วยความไม่เต็มใจ และเหมือนเดิมเลยนะก่อนจะไปรับฟังกันนะครับ ยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ในเดือนพฤษภาคมปี 2024 ครับย้อนหลังกลับไปประมาณ 16 เดือน ในช่วงเวลานั้นนะครับนิวคาสเซิลเขาก็รู้สึกแล้วว่าพวกเขากำลังจะมีปัญหากับอเล็กซานเดอร์ อิซัคเพราะว่าในตอนนั้นนะครับสโมสรนิวคาสเซิลอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการเงินอย่างหนัก เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎ PSR โดยที่ในตอนนั้นนะครับพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่าในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นิวคาสเซิลจบอันดับที่ 7 ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลรายการยุโรปรายการอะไรเลย ดังนั้นถ้านิวคาสเซิลอยากจะได้เงินเนี่ยครับการขายนักเตะออกจากทีม มันคือสิ่งเดียวที่พวกเขานั้นจะสามารถทำให้การเงินของทีมมันดีขึ้นได้ ก่อนที่เชลซีครับจะได้เดินเข้ามาสอบถามว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหม ที่พวกเขาจะขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักไปร่วมทีม และนิวคาสเซิลก็ได้แจ้งกลับไปว่า พวกเขาต้องการค่าตัว 150 ล้านปอนด์ซึ่งเชลซีพอได้ยิน 150 ล้านปอนด์พวกเขาถอยกลับไปตั้งหลักแทบจะไม่ทันเลย จนสุดท้ายเนี่ยครับถ้าพวกเรายังจำกันได้เนาะนิวคาสเซิลได้แก้ไขปัญหา PSR ด้วยการขายเอลเลียตแอนเดอร์สันและก็ยันกูบามินเทไปให้กับ Nottingham Forest และก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแต่อย่างไรก็ตามเอเจนต์ของอิซักก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว โดยเขาได้เสนอลูกค้าของเขาคนเนี่ยให้กับทีมอื่นไปทั่วยุโรปเลย ก่อนที่ตัวเขาจะได้บอกกับอเล็กซานเดอร์ อิซักไปว่า คุณสามารถย้ายไปสโมสรชั้นนำของยุโรปทีมอื่นได้ ถ้าหากว่าคุณนั้นยอมกดดันสโมสร เพื่อขอย้ายออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คแต่ว่าสุดท้ายครับผู้บริหารระดับสูงของนิวคาสเซิลก็ได้แจ้งกลับมาว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้นอิซักจะไม่ถูกขายออกไป ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตาม เดือนกรกฎาคมปี 2024 พอล มิเชล ได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ก่อนที่เขาจะรู้สึกตกใจกับสภาพการเงินของสโมสร แทนที่การเข้ามาของเขาเนี่ยมันจะเป็นการซื้อนักเตะทำให้ทีมมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น แต่มันกลายเป็นว่าพอเขาเห็นตัวเลขสโมสรนิวคาสเซิลแทบจะไม่เหลือเงินให้ใช้จ่ายแล้ว ความพยายามในการคว้าตัวมาร์เกอีมันกลายเป็นการไล่ล่าที่ยาวนานมากๆและสุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จนิวคาสเซิลไม่มีเงินให้ใช้จ่ายมากพอและนี่แหละครับที่เป็นจุดที่ทำให้อิซัคและเอเจนต์ของเขาเริ่มเกิดไอเดียใหม่ที่จะทำให้ตัวของอิซัคเนี่ยได้ย้ายออกจากทีมนิวคาสเซิลนั่นก็คือการเรียกร้องถึงคำสัญญาที่ทางอาแมนดาสเตฟลีเคยได้สัญญากับเขาเอาไว้ว่าจะให้สัญญาใหม่อิซัคด้วยมูลค่า 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าทางพอลมิเชลเนี่ยครับเขาได้แจ้งกับเอเจนต์ของอิซัคและก็รวมถึงบอร์ดบริหารและผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวว่าการเจรจาสัญญาใหม่กับอิซัคมันจำเป็นต้องถูกเลื่อนออกไปแน่นอนครับว่าฝั่งของนักเตะเนี่ยเขาผิดหวังแต่ว่าในตอนนั้นนะครับมันก็ยังไม่ได้มีการต่อต้านอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าทางพอลมิเชลเขาได้ให้สัญญาว่าการเจรจามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปี 2025 ซึ่งเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นเดือนไหนมันอาจจะเป็นเดือนมกราคมปี 2025 หรือว่าตอนจบฤดูกาลเดือนพฤษภาคมปี 2025 มันก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าฝั่งของเอเจนต์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกให้อิซัคไปแจ้งต่อบอร์ดบริหารว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับนิวคาสเซิลแล้วแต่ว่าทางผู้เขียนซึ่งก็คือลุคเอ็ดเวิร์ดครับเขาเข้าใจว่าอิซัคไม่ได้ไปแจ้งใครเลยในสโมสรไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมผู้จัดการทีมหรือแม้แต่บอร์ดบริหารแต่ว่าทางเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยครับเขาก็รู้สึกได้ว่าอิซัคเนี่ยเริ่มจะไม่มีความสุขกับทีมแล้วในเดือนกันยายนปี 2024 การที่อิซัคเขาไม่มีความสุขมันส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของเขาอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเขายิงได้เพียง1ประตูจากการลงสนาม7เกมแรกมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ใช่อิซัคคนเดิมเหมือนกับที่เขานั้นเคยเป็นในเมื่อ2ปีก่อนจนมันมาถึงเกมกับฟูลแลมเนี่ยครับที่ทำให้ทุกอย่างมันถึงจุดแตกหักเอ็ดดี้ฮาวก็เริ่มเหนื่อยกับการงองแงของอเล็กซานเดอร์อิซัคแล้วก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะมีการพูดคุยกันและเอ็ดดี้ฮาวก็ได้บอกกับอิซัคไปว่าคุณยังเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลอยู่และถ้าคุณอยากจะเป็นนักเตะระดับโลกคุณจำเป็นต้องเล่นและประพฤติตัวให้เหมาะสมที่จะเป็นนักเตะระดับโลกด้วยโดยที่คำพูดของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งเตือนสติอิซัคและก็ทำให้เขาเริ่มกลับมาเล่นได้ดีเหมือนเดิมและในเดือนธันวาคมปี 2024 อิซัคกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งครับในเดือนนี้พาทีมคว้าชัยชนะได้9นัดติดต่อกันเทียบเท่าสถิติของสโมสรอิซัคก็ดูมีความสุขมากขึ้นและก็พอใจต่อฟอร์มการเล่นของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแถมเขายังมีการปฏิเสธทุกคำถามในการให้สัมภาษณ์ที่ได้ถูกถามถึงว่าตัวเขาอยากจะย้ายออกจากทีมนิวคาสเซิลใช่ไหมเขาก็ได้ตอบแค่ว่าไม่ใช่เขามีความสุขดีกับที่นี่และนับตั้งแต่มีการพูดคุยกันระหว่างตัวเขากับเอ็ดดี้ฮาวอิซัคสามารถยิงได้18ประตูจากทั้งหมด18เกมระหว่างวันที่27ตุลาคมปี 2024 จนถึงวันที่25มกราคมปี 2025 ก่อนที่ในเดือนมีนาคมปี 2025 ในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับอิซัคได้บอกกับสื่อว่าเขามีทุกสิ่งที่ต้องการที่นิวคาสเซิลและก็ยืนยันครับว่าเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตที่อื่นเลยอย่างไรก็ตามแหล่งข่าววงในเนี่ยได้บอกว่าพฤติกรรมของอิซัคมันเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้รับชัยชนะที่เวมบลีย์อิซัคกลายเป็นคนที่เก็บตัวเงียบไม่ได้โฟกัสหรือว่าทำงานหนักในการซ้อมเหมือนเดิม และหลังจากการคว้าแชมป์ได้อิซัคก็ได้เริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาต้องการจะมีโมเมนต์แบบนี้มากขึ้นและเขาก็ได้ทำทุกอย่างที่เขานั้นสามารถทำได้ให้กับทีมนิวคาสเซิลไปหมดแล้วแต่จริงๆแล้วอะครับแหล่งข่าวบางคนก็ยังบอกอีกว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาอิซัคทำตัวเหมือนกับคนที่ไม่อยากให้ทีมได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเพราะมันจะทำให้ตัวเขาหาคำมาอธิบายกับเอ็ดดี้ฮาวเพื่อนร่วมทีมและก็รวมถึงแฟนบอลได้ยากมากขึ้นว่าทำไมตัวเขานั้นถึงอยากจะย้ายออกไปทั้งที่ทีมเนี่ยสามารถไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วและในสถานการณ์นั้นเองครับบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลก็เริ่มมีการคิดแล้วว่าจะทำยังไงถ้าอิซัคอยากจะย้ายออกจากทีมจริงๆดังนั้นการตั้งค่าตัวเอาไว้ให้เกิน150ล้านปอนด์มันคือขั้นตอนแรกครับและเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันคือราคาที่สูงเวอร์มากๆจนไม่ต่างอะไรกับที่เราอยากจะบอกว่านักเตะคนนี้ไม่ได้มีเอาไว้ขายเดือนพฤษภาคมปี 2025 เทเลกราฟสื่อของอังกฤษหรือว่าสื่อที่ทางลุคเอ็ดเวิร์ดเขาอยู่เนี่ยแหละครับก็มาได้รับรู้ความจริงว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคกำลังพิจารณาอนาคตของเขาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก่อนที่เอ็ดดี้ฮาวจะได้ออกมายอมรับในภายหลังว่าอิซัคได้บอกกับตัวเขาจริงๆว่าเขานั้นต้องการย้ายทีมในช่วง2สัปดาห์ก่อนจบฤดูกาลแต่ว่าสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวได้ตอบกับอิซัคไปในช่วงเวลานั้นนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่อิซัคเขาอยากจะได้ยินนั่นก็คือสโมสรไม่มีความต้องการจะขายคุณออกไปและมันไม่มีครั้งไหนเลยครับที่นักเตะนั้นถูกบอกโดยผู้จัดการทีมว่าคุณนั้นสามารถย้ายออกจากทีมได้ถ้าหากว่านิวคาสเซิลนั้นสามารถหาตัวมาแทนได้นั่นเท่ากับว่าไม่ว่านิวคาสเซิลจะได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาหรือไม่ได้อิซัคจะต้องเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลต่อไปก่อนที่เอ็ดดี้ฮาวจะได้บอกกับอิซัคต่อไปว่าสโมสรจะมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้และถ้าหากตัวของคุณยังอยากจะย้ายออกจากทีมในช่วงปี 2026 ค่าฉีกสัญญามันจะอยู่ที่120ล้านปอนด์ถึง130ล้านปอนด์และแน่นอนว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยครับมันจะทำให้อเล็กซานเดอร์ อิซัคได้รับค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นอย่างมหาศาลเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามเอเจนต์ของนักเตะก็ได้ยืนยันกับทางสโมสรว่ามันจะไม่มีการพูดคุยสัญญาใหม่และสโมสรจะต้องหาตัวแทนของอเล็กซานเดอร์ อิซัคในทันทีโดยที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยบรรดาผู้บริหารของนิวคาสเซิลทุกคนก็ไม่มีใครเสียงแตกเลยทุกคนพูดไปในทิศทางเดียวกันหมดว่าถ้าหากฝั่งของอิซัคจะมาบีบให้ตัวเองนั้นสามารถย้ายออกไปด้วยค่าตัวที่น้อยกว่าที่พวกเรานั้นตั้งเอาไว้มันจะกลายมาเป็นบรรทัดฐานที่อันตรายมันจะทำให้ทุกคนนั้นเห็นว่าแบบนี้ในอนาคตต่อไปใครก็สามารถทำให้นิวคาสเซิลยอมอ่อนข้อได้ส่วนบรรดาสโมสรอื่นเนี่ยก็จะมองว่านิวคาสเซิลไม่มีจุดยืนไม่มีความแข็งแกร่งมากพอในเรื่องของการเจรจาดังนั้นถ้าอิซัคทำได้ต่อไปใครมันก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน เดือนมิถุนายนปี 2025 การจากไปอย่างกระทันหันของพอลมิเชลทำให้นิวคาสเซิลเข้าสู่ความโกลาหลถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพอลมิเชลกับเอ็ดดี้ฮาวมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่านับตั้งแต่วันแรกที่พอลมิเชลเขาได้เข้ามาจนถึงวันที่เขาได้ลาออกไปเนี่ยครับโอเคมันอาจจะไม่ถึง1ปีครับแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาไม่สามารถเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาใหม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวในตอนแรกเนี่ยครับทางบอร์ดบริหารน่ะเขาก็รู้สึกว่าการลาออกไปของพอลมิเชลอ่ะมันไม่น่าจะส่งผลกระทบมากเท่าไหร่แต่ว่าพอไม่มีพอลมิเชลแล้วครับ คราวนี้มันก็ต้องมาเป็นเอ็ดดี้ฮาวแล้วครับที่จะต้องมาพูดคุยกับทางนักเตะและก็รวมถึงเอเจนต์แทนทั้งหมดก่อนที่เอเจนต์เขาจะยืนยันคำเดิมว่าลูกค้าของเขาจะต้องถูกขายออกไปในซัมเมอร์นี้เท่านั้นและนิวคาสเซิลในช่วงเวลานั้นน่ะมันก็แทบจะไม่มีใครเหลือที่จะทำงานเบื้องหลังแล้วล่ะครับพอลมิเชลก็ไม่อยู่แล้วดาเลนอิลส์ก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอีกเอ็ดดี้ฮาวก็ต้องทำงานโดยที่ไม่มีโครงสร้างการบริหารที่อยู่เหนือเขาเลยแม้แต่คนเดียวเขาต้องเข้าไปเจรจากับนักเตะเองและเกือบทุกครั้งเลยครับมันก็จบลงด้วยความล้มเหลวโดยเฉพาะในเรื่องการซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเลียมดีแลบชาวเปโดไบอันเอมเบโมและก็รวมถึงเจมส์แทฟฟอร์ดเช่นเดียวกับเบนจามินเชชโกในภายหลังด้วยเป้าหมายหลักของนิวคาสเซิลในตลาดซัมเมอร์ปี 2025 เนี่ยครับมันคือการมองหากองหน้าสารพัดประโยชน์ที่จะสามารถเข้ามาแข่งขันกับอเล็กซานเดอร์อิซักได้นักเตะคนนั้นจำเป็นต้องเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าและก็รวมถึงสามารถเล่นด้านกว้างได้ด้วยแถมนิวคาสเซิลก็ยังต้องการนักเตะในตำแหน่งกองกลางเซนเตอร์ฝั่งขวาและก็รวมถึงผู้รักษาประตูตำแหน่งอย่างละ1คนซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าพวกเขาจะพยายามหาเงินมาซื้อนักเตะโดยที่จะไม่แตะต้องตัวของอิซักเลยแต่ว่าในมุมมองของผู้บริหารแล้วล่ะครับแน่นอนว่าพวกเขาคิดแค่มุมเดียวไม่ได้อีกใจนึงเนี่ยพวกเขาก็มีการคิดเผื่อไว้แล้วเหมือนกันครับว่าถ้าอยู่ดีๆมันมีทีมไหนที่กล้ายื่นข้อเสนอที่บ้ามากๆให้กับนักเตะและถ้านักเตะยืนยันว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะย้ายออกจากทีมซึ่งถ้ามันเป็นในเวนั้นนะครับอย่างน้อยแล้วทางบอร์ดบริหารก็ต้องเอาข้อเสนอนั้นมาทำการพิจารณาและก็ตัดสินใจกันเองอีกทีเป็นการภายในและในเมื่อคอรัมวิลสันเขาได้ปฏิเสธสัญญาใหม่ที่ทางนิวคาสเซิลจะจ่ายให้แบบเมื่อได้ลงเล่นนั่นมันก็เท่ากับว่าในตอนนี้นิวคาสเซิลเหลือเพียงแค่อเล็กซานเดอร์อิซัคแค่คนเดียวมันก็เลยทำให้ทางนิวคาสเซิลเนี่ยจำเป็นต้องหากองหน้าเข้ามาอีกคนอย่างเร่งด่วนเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยครับทางบอร์ดบริหารของสโมสรทุกคนก็เชื่อว่าพวกเขานั้นสามารถโน้มน้าวให้อิซัคอยู่กับทีมต่อไปได้หลังจากที่อิซัคได้เห็นถึงคุณภาพผู้เล่นที่กำลังจะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมในอนาคตหนึ่งในนั้นก็คือแอนโทนีเอลังกาแต่มันกลายเป็นว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นในดีลของอีลังกาเลยเขากับเอเจนต์ครับก็ยังคงยืนยันว่าเขานั้นต้องการย้ายทีม วันที่ 13 กรกฎาคมปี 2025 สื่ออย่างเทเลกราฟสปอร์ตก็ได้ออกมารายงานว่านิวคาสเซิลนั้นให้ความสนใจที่จะคว้าตัวฮูโกเอกิติเก้เข้ามาร่วมทีมแต่ว่าในอีก 2 วันต่อมาลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปหานิวคาสเซิลว่าพวกเขานั้นพร้อมจะยื่นข้อเสนอ 110 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 10 ล้านปอนด์ให้กับทางนิวคาสเซิลเพื่อขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคไปร่วมทีมและการขยับตัวของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ครับมันทำให้ฝั่งของอิซัคก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเป็น timing ที่พอดีเป๊ะเลยถ้านิวคาสเซิลได้ตัวของเอกิติเก้เข้ามาร่วมทีมมันก็จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลได้ง่ายขึ้นแต่มันกลายเป็นว่านิวคาสเซิลก็ได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าอิซัคไม่ได้มีเอาไว้ขายลิเวอร์พูลจึงหันหน้าไปคว้าตัวเอกิติเก้แทนคราวนี้มันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยครับอิซัคจากเดิมที่อยากจะย้ายทีมอยู่แล้วและพอนิวคาสเซิลไม่สามารถคว้าตัวเอกิติเก้ได้มันก็ยิ่งกลายเป็นว่าอ้าวไหนคุณบอกว่าจะทำให้เรารู้สึกถึงความทะเยอทะยานของสโมสรยังไงล่ะและเมื่อเอกิติเก้เขาย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยอิซัคเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าโอกาสในการย้ายทีมของเขามันเริ่มลดลงแล้วเขาจึงมีการเพิ่มระดับการประท้วงให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือเขาได้บอกกับสโมสรว่าเขาจะไม่ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับเซลติกถอนตัวเองจากการทัวร์ pre-season ที่เอเชียรวมถึงการออกมาบอกว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้กับสโมสรอีกต่อไป ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ถูกขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม และการออกมาพูดจาของอิซัคในครั้งนี้ครับมันทำให้บรรดาผู้บริหารเขาโกรธจัดเลย มีการประชุมฉุกเฉิน และโทรศัพท์ติดต่อกัน ระหว่างการแวะเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบมันเป็นความรู้สึกที่ผสมกันไปหมดเลยครับระหว่างความสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมสถานการณ์มันถึงแย่ลงมากขนาดนี้ และก็รวมถึงความโกรธที่มันได้พุ่งเป้าไปที่สโมสรลิเวอร์พูลเพราะว่าทางผู้บริหารของนิวคาสเซิลเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าลิเวอร์พูลนั้นได้วางแผนมาตลอดในช่วงซัมเมอร์เพื่อให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะการเดินเข้าทางเอเจนต์ที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความถนัด โดยเป้าหมายก็คือการสร้างสถานการณ์ เพื่อทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคได้ในราคาที่ต่ำกว่า 150 ล้านปอนด์แน่นอนว่าทางเอ็ดดี้ฮาวเขาก็โกรธด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งที่ตัวเขาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูล แต่ว่าทางเอ็ดดี้ฮาวเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธที่จะติดต่อกลับไปหาอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ปอร์ตสมัตเช่นกัน ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าเอ็ดดี้ฮาวเขาไม่อยากจะพูดคุยกับริชาร์ดฮิลอีกต่อไปแล้ว ไม่มีใครที่นิวคาสเซิลแม้แต่คนเดียวที่จะคิดว่าอิซัคนั้นจะกล้าทำให้สถานการณ์มันหนักและก็บานปลายมากถึงขนาดนี้ และหลังจากที่อิซัคเขาบินไปซานเซบาสเตียนโดยไม่ได้รับอนุญาต เพื่อไปใช้สนามซ้อมของสโมสรเก่าเรอัลโซเซดัดในการเรียกความฟิต บางคนในสโมสรนิวคาสเซิลก็เริ่มมีการคิดเป็นครั้งแรกแล้วครับ ว่าการขายอิซัคออกจากทีม มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ เดือนสิงหาคมปี 2025 เอ็ดดี้ฮาวได้พบกับอเล็กซานเดอร์อิซัคหลังจากที่เขาได้เดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษ เอ็ดดี้ฮาวก็ได้ทำการโน้มน้าวอิซัคให้อยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่ง แต่อิซัคก็ได้บอกกลับไปว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีกต่อไปแล้ว และก็ยืนยันว่าสโมสรจะต้องปล่อยตัวเขาให้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น ในช่วงนั้นแหละครับนิวคาสเซิลก็ได้ตัดสินใจอย่างจริงจังแล้วว่าเขาจะต้องหาตัวแทนอิซัคให้ได้ โดยพวกเขาได้เริ่มการเจรจาในการคว้าตัวเบนจามินเชสโกและก็รวมถึงโยอันวิซ่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่พวกเขาได้พยายามในการคว้าตัวกองหน้า2คนพร้อมกัน เพื่อทำให้ตัวของอเล็กซานเดอร์อิซัคสามารถย้ายทีมออกไปได้ แต่ว่าการเจรจาทั้ง2ดีลนี้มันก็จบลงด้วยความล้มเหลว เมื่อเบนจามินเชสโกเขายืนยันว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนโยอันวิซ่าก็มีค่าตัวที่แพงเกินไป และหลังจากที่ในตอนแรกที่ลิเวอร์พูลได้ติดต่อมาหานิวคาสเซิลว่าพวกเขานั้นพร้อมจะยื่นข้อเสนอเข้ามาในมูลค่า 110 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 10 ล้านปอนด์โดยที่ในครั้งนั้นนะครับมันเป็นการพูดคุยด้วยวาจา แต่ถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะทำการปฏิเสธไปแล้ว แต่ว่าณเวลาเนี่ยครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วลิเวอร์พูลก็ได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งด้วยข้อเสนอเท่าเดิมครับ เพียงแต่ว่าในครั้งเนี่ยมันเป็นการเข้ามาอย่างเป็นทางการ ซึ่งแน่นอนว่านิวคาสเซิลก็ตอบปฏิเสธกลับไปอย่างรวดเร็วเลย จนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นถอยกลับ และก็มีการยืนยันว่ามันไม่มีประโยชน์ที่เขาจะยื่นข้อเสนอเข้าไปอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่านิวคาสเซิลไม่ยอมส่งสัญญาณมาว่าพวกเขานั้นพร้อมจะพูดคุยเจรจาด้วย ส่วนเอ็ดดี้ฮาวเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เขาได้พยายามอีกครั้ง เพื่อขอให้อิซัคกลับมาซ้อมกับทีมในช่วงก่อนเกมเปิดฤดูกาลกับแอสตันวิลล่า และในครั้งนี้อิซัคได้ตอบกลับไปว่าเขาจะกลับมาเข้าร่วมทีมนิวคาสเซิลก็ต่อเมื่อลิเวอร์พูลได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่า พวกเขาจะไม่ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 เข้ามา และการตอบกลับของอิซัคในครั้งเนี่ยครับมันทำให้ฝั่งผู้บริหารของนิวคาสเซิลเริ่มเชื่อแล้วว่าพวกเขานั้นสามารถรั้งตัวอิซัคให้อยู่กับทีมต่อไปได้แต่ว่าจู่ๆครับมันกลับมีคำแถลงการของอิซัคขึ้นมาในอินสตาแกรมโดยเป็นข้อความกล่าวหาว่านิวคาสเซิลนั้นผิดสัญญาเป็นครั้งที่ 2 ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ผู้บริหารของนิวคาสเซิลโกรธจัดเลยครับในตอนนั้นพวกเขานั้นถูกเล่นงานโดยไม่ทันตั้งตัวและออกแถลงการตอบกลับจุดยืนของพวกเขาแข็งกร้าวขึ้นมาอีกครับและในครั้งนี้ก็มีการปฏิเสธว่ามันไม่มีสัญญาใดๆเลยที่สโมสรจะต้องปล่อยตัวของอิซัคออกไปแต่ว่าไอการตอบกลับของนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกครับจากที่ตัวของอิซัคเนี่ยได้บอกกับเอ็ดดี้ฮาวไปว่าเขาจะกลับเข้ามาอยู่ในทีมถ้าหากว่าลิเวอร์พูลนั้นเลิกให้ความสนใจในตัวเขาแต่ว่าในตอนนี้อิซัคกลับไปยืนยันอย่างหนักแน่นอีกครั้งหนึ่งว่าเขานั้นไม่ต้องการอยู่ที่นิวคาสเซิลต่ออีกแล้วแม้แต่การไปพูดคุยกันที่บ้านของอิซัคโดยเจมี่ลูเบนหนึ่งในผู้ถือหุ้นร่วมและก็รวมถึงตัวแทนจาก Public Investment Fund หรือว่า PIF ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายมันก็ไม่สามารถโน้มน้าวใจของอเล็กซานเดอร์อิซัคได้โดยการพูดคุยในวันนั้นเนี่ยครับมันก็คืออิซัคถูกขอให้อยู่ที่นิวคาสเซิลต่ออีก1ปีและก็ขอให้กลับมาซ้อมกับทีมในช่วงสัปดาห์นั้นแลกกับสัญญาใหม่ที่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาพร้อมกับค่าเหนื่อยมหาศาลแต่ว่าอิซัคก็ได้ยืนยันว่าเขาต้องการจะย้ายทีมเท่านั้นพฤติกรรมและทัศนคติของอิซัคในวันนั้นเนี่ยครับมันทำให้ตัวแทนของ PIF เขาช็อกมากๆเลยและหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีการพูดคุยกันภายในแล้วว่าการเก็บอิซัคเอาไว้กับทีมมันจะสร้างความเสียหายมากกว่าสร้างผลดีตอนนี้มันเหลือแค่ choice เดียวเท่านั้นนั่นก็คือการรีบเร่งหากองหน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมและในที่สุดนิวคาสเซิลก็ได้ตัวของนิกโวลเทอร์มาเดอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันเข้ามาร่วมทีมด้วยสถิติสโมสร 69 ล้านปอนด์ถึงแม้ว่าทุกคนภายในสโมสรนิวคาสเซิลจะย้ำแล้วย้ำอีกว่านิกโวลเทอร์มาเดอร์ถูกเซ็นสัญญาเข้ามาแทนตำแหน่งของคอลัมวิลสันไม่ใช่อเล็กซานเดอร์อิซัค ในเบื้องหลังเรื่องของอเล็กซานเดอร์อิซัคเนี่ยครับคือมันก็เต็มไปด้วยความสับสนเยอะแยะมากมายเลยเอ็ดดี้ฮาวก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ในงานแถลงข่าวเนี่ยเขาก็ได้พูดแค่ว่าเขาต้องการให้เรื่องของอิซัคมันจบเร็วที่สุดนั่นมันก็เท่ากับว่าการตัดสินใจในเรื่องของอิซัคเนี่ยครับมันได้ย้ายไปอยู่ในมือของเจ้าของทีมอย่าง PIF เรียบร้อยแล้วและในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเอ็ดดี้ฮาวกับเจมี่รูเบนก็ยังไม่รู้อะไรเลยครับว่าการตัดสินใจเนี่ยมันจะเป็นยังไงและมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งมันก็รวมถึงดีลกับยอร์เกนสตานลาเซนกองหน้าของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ด้วยอเล็กซานเดอร์อิซัคทำลายชื่อเสียงของตัวเองอย่างหนักเลยครับสร้างความโกรธให้กับแฟนบอลจนในที่สุด PIF ก็ได้ตัดสินใจว่าดีลนี้มันสมเหตุสมผลแล้วตราบใดที่ลิเวอร์พูลนั้นยอมจ่ายเงิน130ล้านปอนด์เขาก็จะไม่รั้งให้อิซัคอยู่กับทีมอีกต่อไปแล้วด้วยความเสียใจและไม่เต็มใจ PIF ได้ตัดสินใจว่ามันดีกว่าที่จะขายอิซัคออกจากทีมไป ดีกว่าที่จะมาเก็บนักเตะที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวนั้นกลายเป็นพิษ และทันทีที่อิซัคนั้นตอบตกลง ไม่ยอมรับเงินค่า royalty fee หรือว่าค่าความจงรักภักดี โดยที่ในสัญญาของเขาเนี่ยครับมันได้เขียนว่าอิซัคจะได้รับเงินก้อนนี้อยู่ที่ 2 ล้านปอนด์ซึ่งอันเนี้ยพูดกันตามหลักนะครับคืออิซัคอ่ะเขาก็ยังมีสิทธิ์จะได้รับเงินก้อนนี้อยู่ครับเนื่องจากตัวเขาไม่ได้ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมอย่างเป็นทางการ ถึงแม้ว่าเขาจะงองแงมากๆ จะดื้อจะยืนยันว่าอยากจะย้ายทีมก็ตามครับ คือมันเป็นเรื่องปกติในตลาดนักเตะเลยอะนักเตะหลายคนที่ประกาศว่าอยากจะย้ายทีม และจะไม่เล่นให้กับสโมสรอีกแล้ว มันแทบไม่มีใครยื่นเรื่องกับสโมสรเพื่อขอย้ายทีมเลยครับ เนื่องจากตัวของพวกเขาเนี่ยยังต้องการเงินก้อนนี้จากทางสโมสรอยู่ แต่ว่าในกรณีของอิซัคเนี่ยครับ มันมีการพูดคุยกันเบื้องหลัง และอิซัคก็ตกลงที่จะไม่ยอมรับเงินก้อนนี้ ก่อนที่ทางลุคเอ็ดเวิร์ดเขาจะได้ยืนยันมาว่า ค่าตัวที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจ่ายให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยมันอยู่ที่ 128 ล้านปอนด์ และดีลนี้มันก็จบลงในค่ำคืนวันอาทิตย์ ก่อนที่อิซัคจะเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลในวันจันทร์ และเงินที่ทางนิวคาสเซิลได้รับจากการขายอิซัคมันก็ถูกเอาไปใช้ในทันที ด้วยการทำลายทางตันครับ ที่มันยืดเยื้อกับเบรนท์ฟอร์ดมานาน เพื่อเป็นการเซ็นสัญญากับโยอันวิซ่าในราคา 55 ล้านปอนด์และตอนนี้นิวคาสเซิลก็มีกองหน้า 2 คนที่พวกเขานั้นต้องการมาโดยตลอด เพื่อทำให้เกิดการแข่งขันภายใน และตัวเลข 128 ล้านปอนด์เนี่ยครับมันก็เป็นตัวเลขที่ดีเกินกว่าที่จะบอกปฏิเสธสำหรับนักเตะคนหนึ่งที่ไม่มีใจอยากจะอยู่กับสโมสรอีกต่อไป และเมื่อทุกอย่างจบลงคำแถลงการของนิวคาสเซิลมีเพียงแค่ 37 คำ ไม่ได้มีคำขอบคุณให้กับอิซัค ไม่ได้อวยพรให้โชคดีในอนาคต ไม่ได้พูดถึงประตูที่เขานั้นสามารถยิงได้ หรือแม้แต่ถ้วยรางวัลที่เขานั้นสามารถช่วยสโมสรคว้ามาได้ด้วย มันถือว่าเป็นการบอกลาที่เย็นชามากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การย้ายทีมของนักเตะทุกคนในโลกนี้ ซึ่งมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่าสโมสรอย่างนิวคาสเซิลมองอเล็กซานเดอร์ อิซัคยังไง หลังจากที่มหากาพย์นี้มันได้จบลง